สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ Sunshiro Channel นะครับ วันนี้ Sunshiro จะมารีวิวเครื่องสกัดผลไม้แยกกาก เครื่องเนี่ยมันจะแยกน้ำออกมาจากกากผลไม้นั่นเอง เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบทานผลไม้นะครับ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง Sunshiro Channel ไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลย วันนี้เรามีผลไม้สับปะรดซึ่งสับปะรดตัวนี้หนึ่งลูกไอ้สองก็คือจะเป็นบีทรูทเนาะนี่แอปเปิลเขียวนะก็แครอทกับแอปเปิลแดง
จะเทใส่
อันนี้เราหั่นไว้แค่หนึ่งลูก เรามาดูกันว่ามันจะได้แค่ไหนปึ๊บ อ้าวเราเปิดเครื่องนะครับ น้ำที่เราสกัดแล้วจะออกตรงช่องนี้ กากจะออกตรงช่องนี้นะ กากมันอ่าเราสับปะรดใส่เลย อย่างที่ที่ดันมัน หย่อนลงไปนะ หย่อนลงในรูนี้นะ
ระวังมือนะลูก
จริงๆอันนี้เราไม่ต้องหั่นละเอียดมากก็ได้ แต่เขาบอกว่าตัว สับปะรดเนี่ยมันมีใยนะครับ ก็เลยหั่นเล็กนิดนึง เห็นไหม
ระวังล้นนะ
โอ้ยจะล้นแล้ว ดูสิอ่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอันนี้มาลอง
กากที่เราใส่ไปเมื่อกี้สับปะรดทั้งลูกอ่ะ เหลืออยู่แค่นี้เหรอ ไม่น่าใช่ มันอาจจะอยู่ค้างอยู่ในเครื่องก็ได้ อ่ะลองเปิดดู
ไม่
เปิดดูไหม ดูว่าในในนี้จะมีสับปะรดเหลือไหม
จะเห็นขอบตรงเนี้ย
นี่ไง
ว้า
มันปั่นปุ๊บแล้วมันจะมี มันจะกันกากไม่ให้ลงไปตรงนี้นะ อันนี้เขาบอกว่าใช้ไปสักพักแล้วเดี๋ยวต้องทำความสะอาดทีนึง ต่อไปจะเป็นแอปเปิลเขียวนะครับ แอปเปิลเขียวอันนี้ เราจะใส่ไปหนึ่งลูก มาดูกันว่ามันจะได้เท่าไหร่ จริงๆ เครื่องเนี่ยเราเปิดเครื่องไปจนน้ำมันหยุดไหลนะ เพราะมันจะมีน้ำที่มันค้างอยู่ในเครื่อง
สี่ออน สี่ออน
หนึ่งลูกได้สี่ออน อ่ะ ต่อไปครับ จะเป็นแอปเปิลแดงนะ หนึ่งลูกไซส์ประมาณนี้ มาดูกันว่ามันจะได้น้ำแค่ไหน
เกือบไม่ทันน่ะ
โอ้ พอแล้ว โอเค มาดูกันหนึ่งลูกได้น้ำแค่ไหน
ได้ประมาณสามออนครึ่งสามออน
สามออนครึ่งลูกเล็ก อือฮึอ่ะ ต่อไปนะครับ เป็นแครอทนะ หนึ่งลูก ลูกไซส์ประมาณนี้ ดูว่ามันจะได้น้ำแค่ไหน เราหั่นมาเรียบร้อยนะ ให้มันเล็กๆนิดนึง จะได้ทำงานง่าย ประมาณนี้นะ
ถ้าใส่ไปทั้งอันมันจะเครื่องมันจะกระเด้งเหมือนเมื่อกี้
ใช่ มันจะทำงานหนักอือฮะ
อืม
โอ้
โอ้
แครอทออกมาแล้วดูน้ำสีสิ
โอ้สีสวยมากเลย
สีสวยมากเลยดูสิ หนึ่งลูก อ่ะลองดูซิแครอทหนึ่งลูกได้น้ำเท่าไหร่
อ๋อ
สีสวยอะ
ลงมาสวยมากอ่ะ
ได้ห้าออน
ได้ห้าออน อันนี้จะใส่เข้าไปหนึ่งลูก โดยไม่หั่นนะ จะเป็นยังไง โอ้โหล้นแน่เลยมา ไปจุดหรือยัง
สิบออนซ์ครึ่ง
สองลูกลูกละห้าออน บีทรูทอันนี้ลูกเดียวนะลูกค่อนข้างใหญ่อยู่ใหญ่กว่าแอปเปิลเมื่อกี้เยอะเลยลูกหนึ่งนะครับหั่นมาประมาณนี้
ว้าว
โอ้สีดำเลย โอ้โห สีสะใจมากเลยดูบีทรูทสีดิ โอเค อ่า โอเคหมดแล้วหนึ่งลูก สีมันสวยมากเลยทุกคนดูนี่ดิ น้ำตาลกับสีแครอททุกคน กากมันนะมีกากมัน
จะขอดูเลย
นี่สิ
ดำเลยดำปึ๊ดปีเลยเนี่ย
ให้แปดออนซ์ครึ่ง
ต่อไปเราจะเอาที่เหลือทั้งหมดนะมาใส่ในเครื่องเอาซันจิโร่ใส่เลยนี่ มันมีกากบีทรูทที่มันค้างอยู่ตรงในเครื่องเนาะมันก็จะมีสีบีทรูทปนมาแอปเปิลเขียว
แอปเปิ้ลเขียว
ใช่
ไปแล้วไปแล้ว
ล้นนะจะล้นไหมล้นไหม
ดูใครตัวเกร็ง
อ่ะใส่แครอทต่อเลยนะ ซันชิโร่ใส่เลย
วางเลย โอ้
พุ่งออกมาเยอะเลย ค่อยๆดีกว่า โอ้โหไหลลงมาเยอะมากเลยดูสิ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องนะเราแกะเครื่องดูว่าข้างในมันจะประมาณไหนหน้าตาเป็นยังไงหลังจาก โอ้นี่ไง
ได้
ตลกด้วยอ่ะ
เป็นมีดมีดนี้มันจะหมุนเนี่ยอันตัวนี้มันจะหมุนนะครับผลไม้ที่เราดันลงไปมันจะหมุนนี่แล้วมันก็จะกันกากไว้ตรงนี้นะครับแล้วตัวนี้นะตรงนี้เราก็ถอดทำความสะอาดครับ นี่ เห็นไหม
ว้าว
ถาดตัวนี้ก็กันมันเลอะอีกทีนึงหม้อข้างในนี่นะที่น้ำจะไหลลงไปในนู้นเนาะตอนใส่ตัวนี้นะครับล็อกตรงนี้ต้องลงตรงกับตรงนี้นะครับไม่งั้นใบมีดเนี่ยมันจะชนกับตัวเครื่องนะ
ไหนไหน
งั้นเดี๋ยวต่อไปเรามาชิมกันว่าแต่ละน้ำอ่ะมันมีรสชาติประมาณไหนอันนี้แอปเปิลเขียวนะโอเค อันนี้แอปเปิลเขียว หวานไหม มาชิมดิ
เป็นไงบ้าง
อ่าแอปเปิลเขียวมันจะมีรสเปรี้ยวนิดนึงนะเปรี้ยวนำนิดนึงแต่ก็หวานอยู่ครับเพราะมันมีน้ำอย่างอื่นที่ปนอยู่ในนี้นิดนึงไปต่อไปเรามาลองแอปเปิลแดงอันนี้แอปเปิลแดงครับ หุ้ย หุ้ย อร่อยไหมแอปเปิ้ลแดง
อร่อยไม่ได้ทำหน้าเลย
อ่าแอปเปิ้ลแดงจะหวานนำครับย้ายมานี่นะ ต่อไปแครอทอ่าตักช้อนหนึ่งนะ
ไม่
อร่อย
อืมหวานนิดๆครับมีอมหวานนิดๆ
อร่อยไหม เป็นไงบ้างลูก
แครอท
หวาน
มันๆจริงมันออกมันนิดนึงอ่ะ อ่ะต่อไป test บีทรูทนะ
อยากชิมมาลูกไม่เคยกิน
ดูบีทรูทรสชาติจะประมาณไหน
อุ้ย เฮ้ยปากดูอยากดิเฮ้ยปาปากลูก
รสชาติมันจะเหมือนผักครับรสชาติมันจะเหมือนผักปแรมแรม
โอ้
รสชาติมันจะปแรมปแรมอุ้ยเลือดไหลเลือดไหล เลือดไหล ต่อไปสับปะรดนะ
อร่อยอันนี้
อืม เปรี้ยวน้ำน้ำสับปะรดเปรี้ยวอมหวานนะครับ อ๋อ ลูกแล้วคนอื่นก็กินกันลูกเนี่ยลูก ต่อไปเราจะมาผสมทั้งห้าอันเนี่ยครับลงไปในแก้วนี้ อย่างแรกเอาบีทรูทก่อนสองออน
บีรูท
บีทรูทแอปเปิลเขียว
แอปเปิ้ลเขียว
แอปเปิลแดง
แอปเปิ้ลแดง
แครอทสองออน
สับปะรด
สับปะรด กี่ออน
สาม
สองสี่
สามไหม
อ่ะเราได้น้ำสูตรพิเศษมาแล้วเพื่อสุขภาพ
ให้จะกิน
อ้าวซันจะกินก่อน อุ้ยปากแดงเลย วาย อร่อยไหมกินก่อน
อู้ปากแดงแล้ว
หวานหวานมากเลยทุกคนอร่อยมาก เรียบร้อยเหรอ เรียบร้อย
ค้างค้างค้าง
ข้าง โอเคก็วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้อย่าลืมกดไลค์
แชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะ
วันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย
เย้
เออ